สรุปเจ๊พัดกฤษอนงค์ที่ถูกกล่าวหาว่าไปตบทรัพย์ ดิไอคอนนะครับ วันนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังผลัดแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ เอ่อก็คุมตัวไปฝากขังผลัดแรกสองข้อหา ก็คือข้อหากรรโชกทรัพย์ อีกอันหนึ่งก็เป็นตัวกลางเรียกรับสินบนนะครับ หลังจากออกจากประตูของกองปราบ นักข่าวเองก็พยายามจะถามกิจอนงค์ นะเธอก็ยืนยันว่า เธอไม่ได้ตบทรัพย์ อยากบอกอะไรสังคมไหม นะจะต่อสู้คดียังไงกิจอนงค์เองก็ไม่ตอบคำถามอะไรได้ยิ้มอ่อนๆหรือจะเรียกว่ายิ้มมุมปากเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดินจากกองทัพนักข่าวไปนะครับ ท้ายคำร้องฝากขังเนี่ยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวของเธอกลัวว่าเธอจะไปยุ่งเหยิงกับพยานนะครับทีเนี้ยการฟ้องรอบนี้ของเจ้าหน้าที่เนี่ยฟ้องไปที่ศาลอาญาคดีทุจริต คำถามต่อมาคือแล้วทำไมต้องฟ้องไปที่ศาลนี้ คำตอบก็คือ ที่ฟ้องไปเรื่องของศาลทุจริตเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้กิจอนงค์อ้าง ว่า เงินต่างๆที่ไปได้มาเนี่ยจะเอาไปให้เจ้าหน้าที่คนนู้นหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ ความผิดในลักษณะแบบนี้ก็เลย เข้าว่าต้องยื่นมาที่
เนี่ยนะคะ
ศาลทุจริตนะครับ
ที่พี่พี่บอกเขาตลอด
สรุปแล้วเนี่ย
แล้วไปสคบคือ
ผลัดแรก
ของพี่คือ
ที่ไปฝากขังต่อศาลก็สิบสองวัน
ของพี่คือแค่ความหมายที่
ในมุมหนึ่งก็คือทนายวิทูลคนนี้เป็นทนายของบอสพอนะครับ
คือคือยังไม่ได้พูดถึงเพราะว่า
ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
ผมก็ยังไม่ได้ไปแถลง
ว่าได้ส่งทีมทนายความมาขอ คัดค้านการประกันตัว เจ๊พัดกิจอนงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าเกิด มีการประกันออกไปรับรองมายุ่งเหยิงกับพยานแน่ ก่อนหน้านี้ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก่อนที่กิจอนงค์จะถูกจับอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มีพยานคนหนึ่ง ฝั่งดิไอคอนบอกว่ามีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะข่มขู่ทำนองว่าให้ระวังตัวไว้ ทำนองนี้เขาก็เลยกลัวกัน รอบนี้ก็เลย เดินหน้าสู่การ คัดค้านการประกันตัวนะครับส่วนคดีที่จะดำเนินคดีกับฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็ ตัวกิจอนงค์ เรื่องของที่มีคลิปเสียงออกมาว่าจะไป รีดเงินเขายี่สิบล้านนะครับจากบอสปันเนี่ย ทางทนายวิทูลบอกว่าขอ ดูรายละเอียดนิดนึง จะแจ้งเอาผิดให้มันตรงกับพฤติกรรมของทั้งสองคนนี้เข้าใจว่าน่าจะแจ้งเอาผิดได้ในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนก็
เมื่อตีอะไรให้เสร็จปุ๊บ ไม่มีโป้มีสามคดี มีคดีการพนันสองหนึ่งสี่ศูนย์ คดีฟอกเงินเก้าแปดหนึ่งแล้วก็มีคดีพยายามฆ่าข้อหาสามสิบ
อีกวันสองวันข้างหน้านะครับ ก็มีพยายามฉ้อโกง
ตันจริงๆ
หรือไม่ก็พยายามกรรโชกทรัพย์เดี๋ยวขอเขาดูรายละเอียดก่อนนะครับ รายงานมาว่าทีมทนายความของกิจอนงค์ก็เข้าไปคุยและปรึกษาข้อกฎหมายแล้วก็เข้าใจว่าเขาก็ไม่ยื่น ขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่าถ้าเกิดยื่นไปก็ คงจะไม่มีผลอะไรเพราะว่าทางฝั่งบอสพอเขายื่นคัดค้านการประกันตัวอยู่แล้ว พอครบเวลาสี่โมงครึ่งเป็นเวลา ราชการหมดพอดีก็เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็เอาตัวกิจอนงค์คุมไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับฝากขัง ก็หลังจากนั้นตามกระบวนการก็จะต้องกักโควิดกักโรคอยู่ ห้าวันเข้าใจว่าหลังจากกักโรคเสร็จเนี่ย หลังจากเข้าไปอยู่ข้างในน่าจะไปเจอบอสปันแล้วก็บอสผู้หญิงคนอื่นๆที่ถูกคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ก็เข้าไปก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรและจะไปมองหน้ากันติดข้างในหรือไม่ยังไงด้วย นี่เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งวันนี้การเคลื่อนไหวของอาจารย์ปานเทพหรือที่คุณสนธิเรียกท่านว่ายิบมัน ยิบมันปาน ฉายา บุคลิกคล้ายๆ พระเอกหนังจีนยิบมันเนี่ยนะครับ ปรากฏการเคลื่อนไหววันนี้ที่กองปราบ คือท่านเดินทางไปเพื่อให้ปากคำกับตำรวจกองปราบแต่ว่า ก็ให้สัมภาษณ์ ในเนื้อหาต่างๆที่น่าสนใจมากนะครับหนึ่งในนั้นก็บอกว่ามีคลิป ที่จะเป็นไม้เด็ด เอาผิดกับทนายตั้ม นะไปโยงยังไงให้สังคมได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าการฉ้อโกงรอบนี้ของทนายตั้มและพรรคพวกเนี่ยมันเป็นการฉ้อโกงแบบปกติธุระคือโกงเป็นอาจินโกงโดยนิสัย โกงเรื่อยๆโกงหลายโอกาสเนี่ย นะบอกมีคลิปเด็ดที่ยังไม่เปิดเผยแล้วก็จะเอามาเปิดเร็วๆนี้ รายละเอียดทางฝั่งของอาจารย์ปานเทพวันนี้ที่ไปที่ตำรวจกองปราบเนี่ยนะครับ คือก็ไปให้ปากคำกับตำรวจกองปราบในคดีที่ทนายตั้มไปฉ้อโกงเจ๊อ้อย นะ แล้วก็บอกว่าจะมีคลิปที่จะมาเปิดเป็นคลิปเด็ด ที่จะยืนยันให้มันเห็นชัดเจนเลยว่า มีการพัวพันกับเงินสามสิบเก้าล้าน นะที่ไปเกี่ยวกับ นายนุแล้วก็ภรรยาเนี่ยนะครับ เอ่ออาจารย์ปานเทพบอกอย่างนี้ครับบอกว่าตำรวจกองปราบเนี่ยเชิญท่านมาเป็นพยานในฐานะที่ได้รับเรื่องจากเจ๊อ้อย หลังจากนี้บอกว่ามีหลักฐานเด็ดเป็นคลิป ในคดีโกงเงินเจ๊อ้อยสามสิบเก้าล้านที่ไปอ้างว่าโดนมิจฉาชีพ นะแก๊งของเฉินคุณหลอกเงิน บิตคอยไปอ่ะจริงๆไม่ใช่ จริงๆเนี่ยอยู่ฝั่งทนายตั้มเนี่ยแหละ นะคิดแล้วก็จัดฉากละครขึ้นมา คลิปนี้เนี่ยบอกให้รอ เดี๋ยวเร็วๆนี้ไม่นาน ถ้าเกิดเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย จะทำให้สังคมได้เห็น กระทั่งแม้กระทั่งเงินสองล้านแรกเนี่ยที่อ้างบอกว่าโอนไปให้ กับเฉินคุณเนี่ยจริงๆโอนไม่ถึงสองล้านมีการโอนเงินแค่ครั้งเดียวแล้วก็โอนแค่แสนเดียว ส่วนอีกประมาณล้านเก้านี่ก็คือยักเข้ากลุ่มพวกตัวเองไม่ได้ไปถึงฝั่งที่อ้างว่าเฉินคุณ สำหรับไอ้เงินสามสิบเก้าล้านก้อนนี้ แบ่งเงินออกมาชัดเจนก้อนหนึ่งเนี่ยจากสามสิบเก้าล้านมีอยู่ก้อนหนึ่งยี่สิบล้านในเนี้ย ไอ้ยี่สิบล้านเนี่ยแบ่งสัดส่วนชัดเจนมีการขนเงินกันอย่างเป็นกิจจลักษณะนะซึ่งทนายตั้มเองจะอ้างว่าไม่รู้ก็ไม่ได้ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีการคุยไลน์โทรไลน์เป็นหลักฐาน คดีนี้ถือว่าสอดรับกับคดีเจ็ดสิบเอ็ดล้าน นี่ยืนยันจากอาจารย์ปานเทพมาแบบนั้นซึ่งยังมีเรื่องเด็ดๆที่อาจารย์ปานเทพแฉมาอีกนะครับ เรื่องก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าทนายตั้มจะเอาลูกตัวเองไปเป็นลูกบุญธรรมของเจ๊อ้อย จำได้ใช่ไหม เรื่องนี้ปรากฏมันมีสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล คือเรื่องของที่ทนายตั้ม จะไปทำพินัยกรรมให้กับเจ๊อ้อย นะแล้วก็เอาตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกอ่ะเรื่องนี้ก็ทำให้ฝั่งเจ๊อ้อยไม่สบายใจมาก เพราะเหตุผลว่าเดิมทีเจ๊อ้อยเคยทำพินัยกรรมฉบับที่หนึ่ง ฉบับแรกเนี่ยที่ทำไม่มีผู้จัดการมรดก นะ เรื่องนี้เริ่มขึ้นมาปีหกห้านะ แล้วก็ยกเลิกในปีหกเจ็ดนะ หลังจากนั้นเนี่ย เจ๊อ้อยเองปรากฏว่ามารู้ก็มา ทำพินัยกรรมฉบับที่สอง พอทำพินัยกรรมฉบับที่สองเนี่ยพินัยกรรมฉบับนี้เองทนายตั้ม เป็นคนทำ แล้วก็ อ้างว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้จัดการมรดกทำให้ตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกแต่เจ๊อ้อยเนี่ยคือเขาก็ไม่ไว้ใจ จนสุดท้ายเจ๊อ้อยตัดสินใจไปทำพินัยกรรมฉบับที่สามกับหน่วยงานของรัฐ แล้วก็มาบอกให้ทนายตั้มเนี่ยฉีก พินัยกรรมฉบับที่สองที่ตัวทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดกออกปรากฏเขาก็บอกว่าทำลายแล้วฉีกแล้วแต่ไม่เคยมาฉีกพินัยกรรมฉบับนั้นต่อหน้าพี่อ้อยแล้วยังมีการติด จี พี เอส ในรถของพี่อ้อยอีก ทำให้พี่อ้อยเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัยว่าทำไมต้องติด จี พี เอส ข้างในรถด้วย และยังเคยชวนพี่อ้อยไปที่สถานที่ที่ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส อีก คิดไม่ดีอะไรกับพี่อ้อยหรือเปล่าหรือยังไง ส่วนนี้ก็ทำให้พี่อ้อยไม่สบายใจ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันจะมาประกอบในสำนวนคดีแล้วก็จะทำให้คดีนี้เนี่ยมีความแน่นมากนะ ว่าการฉ้อโกงเป็นปกติธุระหรือว่าฉ้อโกง เป็นนิสัยเนี่ย มันจะดิ้นไม่หลุด นะลักษณะเป็นยังไง แล้วก็รายละเอียดในคลิปนี้เป็นอย่างไรจะถูกเปิดเร็วๆนี้ท่านว่า ก็รอติดตาม